แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เฮีย จริงๆก็ใกล้ได้แล้วนะ
ใช่
รอ stack กันแล้วรอวิ่งไปพร้อมกันเนี่ยผมว่า พื้นมัน
โอ้ยค่าซ่อมแป๊บนึงนะ ชุบ
วัด
ตึง ตึง
ซื้อฟลักเฮดไว้
ผมมีนะเอาไหม
เองเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมานั่ง stack haste กับคีกับ mastery แล้วนะแม่ง all the way critical เลยว่ะแม่งเห็นไปดูในล็อกที่มันแรงว่า
เรามีรัดไหมนะ
ใช่
30,000
หมายถึงรัดมาหรือยัง
ใช่
อีก7 นาที
มันคี 30,000จะ
ที่30,000เหรอ
อ๋อไม่มันอีก30วิมันจะ
เออ โคตรแรงอ่ะ
โอ้
กดอันนั้นได้
มันโบราณมัน5 นาทีอ่ะ
แรง
เรามีสองคนนี้ใช่ไหม
เป็นอีกตัวเป็น
เรามีสอง คน
เออเรามีฮีโร่สองคน
คนที่รัดได้อืม
แม่งเล่นคีกัน30,000อ่ะ haste กับมาช่างแม่งแล้วแม่ง7,000 8,000
ได้เพจมีอัพ
ผมกดไอ้ Signet of Priority อะพี่มันได้คีขึ้นไป70%อะ
แล้วก็รัด
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ต้องกิ นเป๊ปซี่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวกดเพจมีอัพกันเถอะ
แบบสี่
เขาบอกกินไม่ดีอะเป๊ปซี่อ่ะเป็นยาแก้ไอ
เนี่ย สิ
พี่เคยกินโค้กรสเชอร์รี่ป่ะ
อร่อยโคตรโคตร
โอ้โหอย่าอันนั้นไอแก้ไอโอเอฟกว่าเป๊ปซี่
โอ้โคตรอร่อยอ่ะ
น้ำดำตาเสือดาว
อร่อยแบบไม่ไหวแล้วจริงๆนะน่ะ
ยาแก้ไอมากเลยพี่โค้กรสเชอร์รี่อะ
มันอร่อยแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เชอรี่ Cherry blossom
หนึ่งสองสาม
ฮีโร่ไหมฮีโร่ไหม
รัดหน่อยรัดหน่อย
ฮีโร่ไหม
ฮีโร่แล้วครับ
เออ
อืมเฮงลืมฮีโร่ไม่รู้จักเหรอชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น
บอกฮีโร่ไม่รู้จัก
รู้ รู้รู้
ๆเองลืมฮีโร่
เห็นไหมคนเห็นผมเป็นคนยังไง
บอกฮีโร่นั่นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
<laughs>
โอนเยอะอย่างนั้นแหละ
แล้วออกไปทำไมออกไปก็นั่งไปตรงนั้นแหละเราอะ
อุ้ยนายว่าเราเหรอ
ใช่นั่งไปตรงนั้นแหละ
ไปตรงนั้นแหละ
ขอโทษครับผมนั่งอยู่ตรงนี้ละ อ้าวหลุดเหรอ
อืม
ไม่หลุด
ไม่ใช่มาถึงแอดหลุด เฮ้ยเออ
เฮือ
เราหันภาพ ทิ้งทิ้ง
อืม หรือว่าผมต้องเปลี่ยนไปเล่นพาลาดิน
พาราเซตามอล
พูดอะไรภาระมากเดี๋ยวหมอน้องเขาจะได้ไปเล่นเนโกะภาระ
ลองเล่นวอลดีกว่า
แบงโดนแอดตีตายไปแล้ว ฉันจะเป็นคนต่อไป
ใช่ใช่ใช่
Help Help
จะตายแล้วพี่นั่นแหละ
โอ้
อ้าว
อ้าว
ยากจัด กลายเป็น
ดูมันหัวเราะดิ เย้
อันนี้มันไม่เสียงของมันกระตุกแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อะอะไรติดคอพี่หมี
มันกระตุกแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เสีย sanity ไปแล้ว
แพทมีอัพทุกเธอ
จริงๆอ่ะมันตายไปแล้วถ้าไม่มีคนเสียชีวิตตอนคนแรกอ่ะ
ใคร
ฮะ
ใครสักคนที่ชื่อไฮบอลเนี่ย
ใคร ไฮบอล
ฮะ
ไฮบอล
เดี๋ยวจะมาเลย มันต้อง
มีกล้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ไปเล่นในเอลไม่ชอบในเอล
กูเราก็ไม่มีแล้ว โอ้ลืมแพ็กมีอัพเดี๋ยว
ขาสั้นเดินช้าต้องหอกไป แต่บอร์ดนี่มันทุเรศจริงบอร์ดอีห่าบอร์ดมังกร
จริงพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนบ่นเยอะๆก็แผ่นหน้าเดี๋ยววีคหน้าก็
บอสไม่ดี
nerf
เนิร์ฟ
คนต้องบ่นเยอะ
โอ้ยเซ็งอ่ะ
ไม่ขอเจอในมิดไนท์
ผ่านสโนว์บอลไม่ได้อะเซ็งมากเลย
เราจะรัดไหมอะ
ตาย
อ้าว
อะ
อืม
ระเบิดตาย
เออ
เออไม่รอดแล้ว
ตรงหน้าต่างอ่ะไม่เห็นเหรอ
รีเซ็ตไหม เพราะยังไม่ได้รัดอันนี้ reset ไหม
ยังไม่ว่างครับ เออ ตีไปก่อนก็ได้
ตายไปสอง
reset ดีกว่ายังไม่ได้รัด
ตี
ผม
โอ้โหฉลามกิน
ไม่เอามันออกเหรอเมื่อกี้ ค่อยๆค่อยๆ ครับ พวกมาอยู่กับแม่นะ
นี่แมมมอสท่ากระโดดโคตรน่ารักเลยเพิ่งรู้
นี่เรามีนี่นะ เรามี เฮ่สีทองเห็นไหม
เอ้ย
ตัวเฮ่สีทอง
ตัวเฮ่วรนุชวรนุชสีทอง
กิโลครับ
ผมไม่มีครูดาวอยู่
มีสองคนน่ะ
อีก1 นาทีฮะ
ได้ละ มาละ
โอเค โอ้โหชิบหายแล้ว
เอ้า
นี่ผมยอมแพ้แล้วผมจะไม่เอาดีเฮดไปแทง เกิน11
โอ้ไม่นะ
โอ้โดนดึง
พี่แบงค์พี่แบงค์ครับ
ครับ
พี่แบงค์ช่วยเป็นพยานนะครับพี่ฟุกบอกว่า กู14รีซิลแล้วใครจะชวนเล่นกูเล่นหมดแกพูดอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แบงค์ตึงอยู่
แกพูดเลย
จะ reset จะดีไหมอย่างเงี้ย
พี่แบงค์เป็นพยานด้วยนะครับ บอกว่าให้ไปชวนคนในกิลด์เล่นบ้างเขาเลยบอกเนี่ยมึงให้กู14ก่อนเดี๋ยวกูเล่นหมดแหละ
พอก่อน
ตีตาย
ตายแล้ว จบ
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยขอ
เสียมาติ้ง
คิวตัวไม่ชุบแล้วเราเกิดตายแล้ว
ตายหมดแล้ว ไว้
แหม ไว้ฮอลที่นี่ที่สดใสรอเราอยู่
อ่ะ สดใส
ส่วนฉันก็เนี้ยจริงนะ
เองให้กำลังใจหน่อยเร็วเฮงแล้ว
อืมสู้ๆครับ
ไม่ให้กำลังใจแบบเสียงโดนัลด์ดักอะ
มัน ตีร้อยศพ
โอ้ไม่เอาคนเยอะอาย ทำไม่ได้แล้วด้วยลืม
เสียงมิกกี้เมาส์ก็ได้อะ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับตีร้อยศพนะครับ
เสียงมิกกี้เมาส์หน่อยเร็ว
อ่า
แล้วก็ 45ศพละ
กำลังใจ
ดี
เฮ้ยผมลืมแพทมีอัพ
มัน
ครึ่งหนึ่งอะ 50 to go
พี่ก้องทำสิพี่ก้องทำ
โอ้ย
เออ skill รัดแผ่นนี้ up แล้วมันรีไหมหรือไม่รี
อู้
ไม่รีไม่รี
ไม่เหลีย
ไม่มี skill ไหนรีทั้งนั้นนะถ้าไม่ใช่เหล็ก
โอ๊ย
เดี๋ยวนะวิ่งนะ stack ก่อนนะ stack กิโล นี่ครับ
ไม่มีอ่ะ
stack ก่อน stack กัน เพิ่งวิ่งมาไหนครับ stack อยู่ตรงตูดบอสกัน เอาวิ่งครับ วิ่งวิ่งอย่าวิ่งนำหน้าเยอะขนาดนั้นค่อยๆวิ่ง แบบเพียงแค่ออกนอกวงอ่ะเพราะว่ามันจะได้มีที่เล่นเยอะ อ่ะมาที่เดิมมาตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะตรงข้างๆนี้ อะไรนะ วิ่งครับวิ่ง เอาอะไรนะ แต่ห้องเหรอไม่ได้อยู่นี่นะ
Infinite breath.
stack กัน โอ้โห
โอ้ย
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม เดินครับวิ่ง อ่ะ
มาสเต็ป ยิงไม่ได้
คอมโบนี้ไม่ได้ใช้นานละ คอมโบเด้งดึง
กลับมายืนที่เดิมไหมพี่
ที่เดิมที่เดิม
โอ้ my god
กลับมา ไปเอาไปได้ ที่มันจะตายแล้ว คนดี เย้
เย้ เย้
จุดพูแล้ว
พี่
จบบอสแล้วมันจบตอนนี้แล้วฮะเปล่ายังไม่จบ
ยังอีกอันหนึ่ง
เออ
feel เหมือนได้ AOTC แล้วฮะ
ทำไม ทำไมนอนตรงนี้ทำไมคะ มันบังจอพี่เนี่ยฮะ
ตรงนี้ทำไมคะ
กราฟิกเงา
นอนนะ
เดี๋ยวออกมา
ครับครับ
เออแมวครับ
ตาปิ่มๆทำไม
ไอ้หน้าร้านขาย SD Go โดนลบภาพทั้งหมด อย่าโดนแง่จงแงว
เอื้อ
มายา
เฮ้ย interrupt
ถ้ามันพูดด้วยกันได้พี่แบงค์
มันแม่สามตัวมันต้องใช้ คิดเยอะ
ต้องอิสระดีๆหน่อย มัน
ผมไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าดีอย่า ดูตัวหลังมานี่เตะ ตัว อ่ะ
มันน่าเปลี่ยนในวงนี้ คือมันลงทีไรนี้เราตกใจทุกทีวงแดงๆเลย
เอ้า
หึ
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ามาได้ไงอะ
ขอเดาว่าจีเบิร์ด
จะบอกซีเวิร์ดโผล่เหรอ อีกแล้วเหรอ
อาจจะได้นะ
ไม่เป็นไรตีได้ตีได้
เล่นยังไงวะเนี่ย
โซกโซกหน่อยคนหนึ่ง พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่น่าไปโซกอ่ะ
พี่แบงค์โซกเลยครับ
เออ
ไม่พี่แบงค์ไม่ได้เป็นยู เลนอ่ะมันต้องให้เลนไปช่วยโซก
งั้นเดี๋ยวผมไปโซกเอง
เพราะพี่แบงค์ต้องเตะฮิวเนี่ยไม่งั้นมันไม่ได้ฮิว
อ๋อยันได้อยู่
โอเคครับ
ทำได้ไม่ดีเท่า
แอดมา
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
อะไรเหรอ
อ๋อไม่เราลงวงใบทิ้งไว้ก่อน แล้วพอมันแดดออกไปแล้วมันก็วิ่งกลับมาเลย เมื่อกี้ลองดูเฉย
This power is mine! Bow before Cartel's soul!
โยควีน
Oppose me and be extinguished! How dare you hinder me! The power of the first ones,
โอ้ยนก ยืนเห็นแต่ไข่
mine to control! Around us, I can feel them, all the tools of creation at my command.
เอ้ยมีวงอยู่นู่นอ่ะ
เดี๋ยวน้องวแต่แทงก็จะวิ่งไปด้วยสบายแทงไม่ต้องวิ่ง
The tools of creation at my command.
ระวังอสุจินะพี่
อาซูชิ
จ้า
อาซูชิ
Bow before Cartel's soul!
อสุจิ
You are nothing! You how dare you hinder me!
อ้าวเดี๋ยวหนึ่งเหรอหมดยัง
รอบเดียว ชาร์จหมด
โอเค
โอ้
The power of the first ones! Mine to control!
เพียงเพียงเพียง
The realms, I can feel the tools of creation at my command.
ดาวมา
โซฟา
โซกซัมวันโซก
จะนอนก็นอนลงจะยืนทำไมมองไม่เห็น
The power of the first ones, mine to control! Bow before Cartel's soul!
อ่ะ กดเบิร์ดพอดี
Oppose me and be extinguished! How dare you hinder me!
มันจะต้องลากแล้วมันจะตายแล้ว
เย้
เผื่อลงแล้ว ลูกน้ำออกมา20ตัวตายยกตี
อ้อไอ้ได้อะไรวะ
Ones hid these artifacts for good reason.
เฮ้ย
They are not meant for us.
คุณเก่ง
ดาบว่ะ
Grateful our paths crossed, More Walker.
Bow before Cartel Soul.
เฮ้ยพี่เลี้ยงได้รองเท้า
Will reside
เอามาทำไม
ด้วย
บูท
and be studied by Cartel Arrow. Until our fortunes meet again.
แสง